เหยื่อทรงลูกอ๊อด action เนียนๆ ก่อนอื่นก็นำรองเท้ามาปาดรองเท้าก็คู่เดิมคลิปที่แล้วนั่นแหละครับก็นำมาปาดให้เป็นหัวเหมือนลูกอ๊อดก็ปาดปาดไปเรื่อยๆนะครับจนมันเป็นออกวงกลมวงทรงรีก็ได้เสร็จแล้วก็ใช้กรรไกรมาเล็มๆกระดาษทรายมาขัดๆสักหน่อยเสร็จแล้วเราก็มาถึงขั้นตอนการเตรียมตัวเบ็ดก็นำตัวเบ็ดมาพร้อมกับลวดขนาด ศูนย์จุดสี่ ถึง ศูนย์จุดหก มิลนำมาพันเข้ากับตัวเบ็ดเพื่อที่จะทำเป็นตะขอเกี่ยวกับหนอนยางเพื่อทำเป็นหางของลูกอ๊อดก็จับม้วนๆเข้าไปให้มันได้เป็นทรงแบบนี้นะครับนี่ดูตามแบบเลยเสร็จแล้วนำตัวเหยื่อที่เราเหลาไว้เมื่อสักครู่ก็เอาเหล็กนี่แหละครับทิ่มเจาะเข้าไป เพื่อที่จะใส่ตัวเบ็ดนี่ก็นำตัวเบ็ดมายัดยัดยัดมันเข้าไปเสร็จแล้วไอ้ตรงนี้ที่เป็นลวดที่เราทำไว้เราก็ใช้คีมมาหักเพื่อเอาไว้ใส่หนอนยางเอาไว้เกี่ยวล็อกหนอนยางเพื่อไม่ให้หนอนยางมันหลุดง่ายเสร็จแล้วก็ใช้กาวร้อนมาหยอดทั้งหัวและท้ายเพื่อให้ตัวเบ็ดติดกับตัวเหยื่อได้แน่นต่อมาเราก็จะมาทำกันสวะเราก็ใช้เหล็กแหลมมาทิ่มให้ทะลุเสร็จแล้วนี่ก็ใช้เอ็นก่อสร้างเบอร์หนึ่งร้อยทิ่มให้ทะลุไปแล้วก็ใช้ไฟแช็กจุดให้หัวมันมันบานออกสักหน่อยเสร็จแล้วก็ใช้กาวร้อนมาหยอดเคลือบไว้เสร็จแล้วเราก็ดึงกลับเข้าที่เพียงเท่านี้มันก็ไม่หลุดแล้วครับต่อมาเราก็พลิกมาอีกด้านหนึ่งแล้วเราก็วัดตัดแล้วก็ใช้ไฟแช็กลนให้หัวบานอีกสักหน่อยเสร็จแล้วก็ใช้ท่อกันสวะมาสวมเข้าใช้กาวร้อนมาหยอดล็อกอีกทีหนึ่งเพื่อไม่ให้มันหลุดอ่าเสร็จแล้วเราก็วัดตัดให้พอดีกับปลายเบ็ดอ่าเพื่อที่จะให้มันกันสวะหลุดได้ง่ายเราก็จะผ่ากันสวะแล้วเราก็ test ดูอีกทีหนึ่งว่ามันหลุดได้ง่ายพอใจหรือยังเมื่อพอใจแล้วทีนี้ก็มาถึงขั้นตอนการฝังตะกั่วก็ใช้มีดมาปาดปาดตรงท้องมันแล้วก็ง้างขึ้นมาแบบนี้แล้วก็ใช้เสาอากาศเข้ามากดหมุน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 แล้วก็ควักไส้มันออกมา ยัดตะกั่วเข้าไปแทนเสร็จแล้วก็หยอดกาวแล้วก็ปิดไว้เหมือนเดิมแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วมาถึงขั้นตอนการทำสีขั้นตอนแรกก็จุ่มน้ำยางสีขาวเสร็จแล้วก็นำไปจุ่มน้ำส้มแล้วก็ทิ้งไว้ให้แห้งแล้วก็นำมาจุ่มน้ำยางที่ผสมสีอีกทีหนึ่งแล้วก็ไปจุ่มน้ำส้มเสร็จแล้วก็ทิ้งไว้ให้แห้งก่อนจะนำไปแต้มตาเสร็จแล้วเราก็นำมาแต้มตาแล้วก็นำมาเขียนลายตามใจชอบได้เลย นี่ก็เขียนลายไปนี่ก็แต้มตาชั้นที่สองที่เป็นสีทองเสร็จแล้วก็แต้มตาสีดำอีกทีหนึ่งนี่เสร็จแล้วก็จะได้เป็นแบบนี้ครับพี่น้องรูปร่างก็จะเหลืองๆกลมๆอวบๆปลาช่อนก็คงจะชอบนะครับถ้าจะให้ดีก็ต้องใส่หางเข้าไปด้วยก็นำหนอนยางเข้ามาวัดแล้วก็ตัด เสร็จแล้วก็นำมาเสียบเข้ากับตรงท้ายของตัวเหยื่อเสียบเข้าไป นี่ตรงส่วนที่เราตรงนี้ก็จะเป็นตัวที่เราทำไว้เพื่อล็อกหนอนยางไม่ให้หลุดนะครับนำสปิดลิงมาต่อไว้ที่ข้างหน้าเพื่อเอาไว้ในคล้องกิ๊บเวลาเราคล้องกิ๊บก็จะสะดวกง่ายได้นะครับ นี่ก็จะเป็นแบบนี้นะครับและก่อนที่จะนำไปตกผมก็จะ test action ให้ดูนะครับว่า action มันเป็นยังไงนี่ก็เหยื่อก็จะลอยนะครับไม่จมน้ำ เดี๋ยวผมจะลากให้ดูนะครับว่าหางจะพลิ้วขนาดไหน แม่น่าสนใจสำหรับปลาช่อนซะเหลือเกินเสร็จแล้วก็นำไปตกปลาให้ดูนี่ไงครับก็เรียบร้อยนะครับกัดเข้าให้แต่ว่า
โอ้โฮ
ไม่อยู่นะครับดอกแรกนี่แล้วก็มาเตะอีกทีนี่นี่ก็กัดเหมือนเดิมนะครับ
โอ
ถ้าถูกใจก็ลองเอาไปทำตามดูนะครับพี่น้อง
้ อยู่ครับพี่น้อง